สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อสาวหม่องเช่นเคยค่ะ กับวันที่ 22 หรือว่าวันที่ 22 ธันวาคม พ.ศ. 2566 มื้อนี้ก็ได้มาขนเฟียงพี่น้องค่ะ สาวหม่องขึ้นกองเฟียงสูงๆเลยนะคะ ขึ้นกองฟางสูงๆที่สาวหม่องทับถมไว้ ถ่ายบรรยากาศมุมสูงให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่าสาวหม่องบ่มีโดรนค่ะ ก็เลยขึ้นกองเฟียงพี่น้องค่ะ เบิ่ง เหยียบเทิงกองเฟียงค่ะ หลายกองหลายชั้นอยู่ สูงฮอดยอดต้นกล้วยพุ้นละค่ะ สูงกว่ายอดกล้วยอีกพี่น้องนี่ สูงกว่ายอดกล้วยนี่ค่ะ กองเฟียงขึ้นสูงๆนะ สาวหม่องเก็บภาพให้พี่น้องเบิ่งช่วงบรรยากาศช่วงเช้าๆหลายบัดนี้ ก็เลยอยากเก็บภาพบรรยากาศช่วงบ่ายให้พี่น้องเบิ่งนำ ว่าบรรยากาศเป็นจั่งใดเนาะค่ะ บรรยากาศช่วงบ่ายกะประมาณบ่าย 2 ครึ่งเด้อพี่น้อง บ่าย 2 30 กว่าๆนาทีนี่ล่ะ 33 34 นี่ล่ะ ประมาณนี้ล่ะช่วงสาวหม่องถ่าย แต่แดดก็บ่ฮ้อนเด้อค่ะ อากาศหนาวเย็นอยู่คือเก่าพี่น้อง ขนาดบ่าย 2 แล้วลมแฮง อากาศหนาวอยู่คือเก่าค่ะ สาวหม่องก็เลยได้มาขึ้นกองฟางหรือว่ากองเฟียงนี่ล่ะ มานั่งผิงแดดพี่น้อง หนาวหลายมื้อนี้ ช่วงอันนี้ อุ้ย เพิ่นมีงานอยู่ทางบ้านพู้นพี่น้อง ย้านติดลิขสิทธิ์ค่ะ ย้านเสียงเข้า นี่บรรยากาศทุ่งนา สาวหม่องก็อัปเดตพอคร่าวๆนี่ล่ะค่ะ อัปเดตพอให้พี่น้องได้เบิ่งช่วงตอนบ่ายเนาะว่าเป็นจั่งใด กะบ่มีสาระปานใดดอกพี่น้อง กะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแบบบ้านๆละค่ะ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาแบบอีสานบ้านเฮา เก็บภาพบรรยากาศช่วงตอนบ่ายให้พี่น้องเบิ่งกัน กะขอบพระคุณทุกการรับชม ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามแน่เด้อพี่น้อง ไป บัดนี้สาวหม่องก็ขอตัวลาไปก่อน อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆค่ะ สาวหม่องสิไปขนเฟียงต่อพุ้นนะคะพี่น้อง ขนเป็นกองเป็นกองไว้ทางพุ้นนะคะ บ่ทันได้ขยายเลยค่ะ ขยายปกไว้ อุ้ย ลมแฮงอีกแล้วค่ะ โอ้ ลมแฮง ลมแฮงคักค่ะ โอ้ย สาวหม่องย้านตกกองเฟียงแล้วพี่น้อง ลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นมาพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ